สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้อบ UV นะครับตัวนี้หน้าตาตู้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเสียบปลั๊กด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดึงนะครับเปิดตู้ ก็จะมี ตะแกรงให้นะครับ2ชั้นนะครับ ชั้นบนชั้นล่างนะครับ ด้านในก็จะมีหลอดไฟนะครับอันนี้จะเป็นปุ่มนะครับ ตั้งเวลาปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ วิธีการใช้งานเราก็มากดปุ่มนี้นะครับปุ่มเปิดเครื่อง นะครับกดเปิดเครื่องหนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นมา ก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้ นะครับ แล้วแต่เราตั้งเวลานะครับ กด 5 นาที 10 นาที แล้วแต่นะครับ เครื่องตัวนี้จะตั้งได้ทั้งหมด 60 นาทีนะครับ นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ 5 นะครับ ไฟก็จะติดแบบนี้ในตู้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ